วิทยาศาสตร์เทียมที่ควรสอนกันตั้งแต่เด็กจะได้ไม่หลงเชื่อมีเรื่องอะไรบ้าง ในคลิปนี้ผมสรุปรวมให้ฟังครบถ้วนเลยครับ สวัสดีครับ ผมปองแปงอาจวรงค์ จันทมาศนักเขียนนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ครับ พูดถึงวิทยาศาสตร์เทียมนะฮะก็ชื่อมันก็บอกแล้วนะครับว่าเป็นวิทยาศาสตร์ที่มันเทียม ซึ่งมันก็ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ แต่มันอาศัยคราบความเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยมาห่มคลุมทำให้สร้างคำอธิบายที่ฟังดูน่าเชื่อถือ หรือดูเหมือนจะเป็นวิทยาศาสตร์ เหมือนจะมีหลักฐานหรืออะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าวิทยาศาสตร์เทียมเนี่ยไม่ได้มีหลักฐานเชิงประจักษ์ชัดเจนอย่างวิทยาศาสตร์ด้วย ทีนี้โลกทุกวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีเรื่องวิทยาศาสตร์เทียมกระจายอยู่รอบตัวเรามากมายนะครับ เป็นความเชื่อ ผมก็เลยคิดว่าอยากทำคลิปนี้เพื่อจะได้สรุปรวมเรื่องวิทยาศาสตร์เทียมเนี่ยทั้งหมดนะฮะเท่าที่ เกี่ยวข้องและพบเห็นกันได้บ่อยๆเลยนะครับเนี่ยเอามาไว้ในคลิปนี้ แล้วก็เวลามีคนมาถามผมเนี่ยก็ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยถามกันมาบ่อยเอ๊ะพี่เรื่องนี้เป็นจริงหรือเปล่าไอ้นี่มันถูกต้องไหมอะไรยังไงอ่ะฟังคลิปนี้ปุ๊บนะครับก็จะได้รู้กันเลย แล้วก็ใครก็ตามมีลูกมีหลานสอนกันตั้งแต่เด็กเนี่ยก็จะได้ไม่หลงเชื่อด้วยครับ เรื่องแรกคือคำทำนายเกี่ยวกับโลกแตกทั้งหมดทั้งปวงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในอนาคตโลกจะอะไรล่ะพินาศจากน้ำท่วม จะมีภัยพิบัติโน่นนี่นั่นมาจะมีอุกกาบาตใหญ่โตพุ่งเข้าชนอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะหรือว่ามีการทำนายล่วงหน้าไว้หลายพันปีแล้วอะไรพวกนี้วิทยาศาสตร์เทียมทั้งนั้นครับก็ไม่ต้องหลงเชื่อไปนะฮะเรื่องที่2นี้ก็น่าสนใจครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์ความถนัดจากลายมือนะฮะลายนิ้วมือเนี่ยแล้วก็อาจจะเป็นการมีการตรวจเลือดตรวจ DNA นะครับแล้วก็อาจจะเอาเด็กไปวิเคราะห์ว่าเขามีความถนัดอะไรมีพรสวรรค์เรื่องอะไรอะไรแบบนี้นะไอ้เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับแค่เป็น วิทยาศาสตร์เทียมยุคเก่าแก่ที่ถูกนำมาปรับเปลี่ยนให้เข้ากับให้ดูน่าเชื่อถือกับบริบทยุคปัจจุบันก็แล้วกัน อย่างในยุคโบราณเนี่ยมีการวิเคราะห์ลักษณะของกะโหลกศีรษะนะครับเรียก phrenology แบบนี้ ก็มีมาแล้วว่าโอ้กะโหลกแบบนี้จะเป็นคนถนัดแบบนี้อุปนิสัยใจคอเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรแบบนี้นะทุกวันนี้ก็ปรับมาเป็นเรื่องการตรวจลายนิ้วมือ DNA อะไรไป พวกนี้วิทยาศาสตร์เทียมครับ เรื่องที่ 3 เป็นกลุ่มก้อนความเชื่อเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว เป็นต้นว่าบุคคลบางคนหรือบางกลุ่ม มีพลังวิเศษหรือมีพรสวรรค์ในการสามารถที่จะติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวที่อยู่นอกโลก อยู่ไกลโพ้นออกไป หรือว่ามีความเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยมาติดต่อกับมนุษย์ไว้ตั้งแต่สมัยยุคโบราณละมาถ่ายทอดภูมิปัญญาสร้างอารยธรรมช่วยมนุษย์สร้างพีระมิด หรือว่ามีความเชื่อว่าแบบพวกวงกลมปริศนาที่อยู่กลางท้องทุ่งที่ ไร่ข้าวโพดที่แบบตอนแรกก็ไม่มีอะไรนะครับพอตื่นขึ้นผ่านไปหนึ่งคืนตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็เจอว่ามันล้มลงเป็นทรงเรขาคณิตเป็นอะไรพวกนี้เป็นหลักฐานการมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาวทั้งที่จริงๆมันเป็นผลงานของมนุษย์ที่ทำขึ้นมาเองแล้วก็ภาพถ่าย UFO ภาพถ่ายอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็บอกว่าเนี่ยคือหลักฐานการมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาวทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้เกิดได้หลายสาเหตุมากๆที่ไม่ใช่จานบินจริงๆครับเรื่องที่4เป็นความเชื่อที่เกี่ยวกับดวงจันทร์เช่นน้ำในร่างกายมนุษย์เนี่ยได้รับอิทธิพลจากแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์พอดวงจันทร์เปลี่ยนเสี้ยวเปลี่ยนเฟสนะครับเปลี่ยนเป็นข้างขึ้นข้างแรมอะไรแบบนี้ก็อาจจะส่งผลต่ออารมณ์ต่อความรู้สึกในร่างกายมนุษย์ในลักษณะของแรงดึงดูดมาทำต่อน้ำอะไรพวกนี้ทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ได้ส่งผลอะไรแบบนั้นเลยนะครับคือหมายความว่าแรงโน้มถ่วงที่ดวงจันทร์ส่งผลต่อน้ำในร่างกายมนุษย์เนี่ยมันเกิดผลน้อยจนกล่าวได้ว่าไม่เกิดก็แล้วกันนะแล้วก็อีกความเชื่อหนึ่งที่เกี่ยวกับดวงจันทร์ก็มีความเชื่ออย่างกว้างขวางเลยครับว่าการเดินทางไปดวงจันทร์ในโครงการอพอลโลเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกจัดฉากขึ้นทั้งที่จริงๆแล้ว เรื่องนี้มีรายละเอียดเยอะมากเลยนะครับแต่เอาเป็นว่านักวิทยาศาสตร์แล้วก็ ประชาคมวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเนี่ยยอมรับแล้วว่าการเดินทางไปดวงจันทร์ของโครงการอพอลโลเนี่ยเป็นเรื่องจริงมีหลักฐานชัดเจนจากหินจากดวงจันทร์ซึ่งมีองค์ประกอบที่แตกต่างจากหินบนโลกนอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์การทดลองต่างๆที่เขาเอาไปตั้งไว้บนดวงจันทร์แล้วก็สามารถทำการทดลองจากบนโลกเพื่อพิสูจน์ว่าอุปกรณ์บนดวงจันทร์เหล่านั้นมีอยู่จริงแล้วก็เก็บข้อมูลต่างๆได้จริงส่วนประเด็นต่างๆที่เขาออกมาจับผิดเนี่ยหากวิเคราะห์ดีๆแล้วจะพบว่าไอ้สิ่งที่เขาจับผิดและบอกว่าไม่สมเหตุสมผลเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันสมเหตุสมผลแล้วที่เป็นแบบนั้นแล้วมีความสอดคล้องกับหลักฐานอื่นๆรวมทั้งหลักฐานแล้วก็ข้อเท็จจริงเชิงวิทยาศาสตร์เป็นอย่างดีครับเรื่องที่5เป็นเรื่องเกี่ยวกับโลกของเราโดยส่วนแรกก็อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นเรื่องเสียดสีตลกๆเป็นเรื่องกวนๆเกรียนๆของกลุ่มที่เชื่อกันว่าโลกแท้จริงแล้วแบน ทั้งที่จริงๆเนี่ยโลกของเราเราเรียนหนังสือมาแล้วก็มีหลักฐานมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักฐานทางตรงเช่นการเดินทางออกไปนอกโลกของนักบินอวกาศการเดินทางรอบโลกหรือว่าหลักฐานทางอ้อมอื่นๆนะครับก็ชี้ว่าโลกของเราเนี่ยจริงๆแล้วเป็นทรงกลม อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่ซีเรียสซึ่งมนุษย์เราทุกคนก็ต้องตระหนักถึงเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนนั่นเอง แต่ วิทยาศาสตร์เทียมแล้วก็กลุ่มทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยกลุ่มหนึ่งกลุ่มใหญ่เลยนะฮะเขากลับเชื่อว่าเรื่องโลกร้อนเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงหรือต่อให้มันจริงเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องน่ากังวลไม่ใช่เรื่องของมนุษย์อะไรแบบนี้เรื่องนี้น่ากังวลเพราะว่ามันจะนำมาสู่การ เขาเรียกว่านโยบายอะไรต่างๆรวมทั้งความเข้าใจเกี่ยวกับการปล่อยแก๊สเรือนกระจกเนี่ยมันจะมีปัญหามากมายขึ้นมาภายหลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับลูกหลานของพวกเราที่ต้องอาศัยอยู่บนโลกนี้ไปอีกนานนะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่าในทางวิทยาศาสตร์เนี่ย ปรากฏการณ์ที่ทำให้โลกร้อนทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงแล้วมันก็ร้อนขึ้นจากอดีตอย่างมากๆด้วยนะครับแล้วก็ มันเป็นผลมาจากการปฏิวัติทางอุตสาหกรรมการขุดเอาคาร์บอนที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินนะฮะพวกเชื้อเพลิงฟอสซิลต่างๆเนี่ยถูกขุดขึ้นมาแล้วก็เผาทำให้คาร์บอนส่วนเกินเหล่านี้ส่งผลให้แก๊สเรือนกระจกมันเยอะขึ้นในชั้นบรรยากาศโลกของเราก็เลยร้อนขึ้นดังนั้นมันเกิดจากพฤติกรรมของมนุษย์เราไอ้ความเชื่อที่ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงหรืออะไรแบบนี้เป็นความเชื่อที่ผมว่าค่อนข้างอันตรายมากทีเดียวเรื่องที่6เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความฉลาดครับก็คือถ้าผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยมีการกล่าวอ้างว่ามันช่วยเพิ่มระดับความฉลาดให้เราเนี่ยอันเนี้ย ค่อนข้างน่าสงสัยนะครับต้องระมัดระวังไว้ให้ดีถ้าจะกล่าวให้เจาะจงนะครับก็เป็นความเชื่อยกตัวอย่างเช่น ฟังเพลงโน้นฟังเพลงนี้นะครับเอาเพลงคลาสสิกไปเปิดให้เด็กทารกฟังแล้วเด็กทารกเนี่ยโตมาเขาจะฉลาดขึ้นพวกนี้วิทยาศาสตร์เทียมทั้งนั้นหรืออย่างของกินบางอย่างที่กล่าวอ้างว่าจะทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียใหม่ๆอุปกรณ์ที่เอามาครอบศีรษะปล่อยกระแสไฟฟ้าหรือว่าปล่อยคลื่นอะไรสักอย่างแล้วจะทำให้เราเนี่ยมีสมาธิจดจ่อทำให้แบบคิดอะไรใหม่ๆออกมาได้อะไรพวกนี้ควรจะตั้งคำถามนะครับแล้วก็มันไม่ได้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยันถึงสรรพคุณของสินค้าเหล่านี้ที่มีความชัดเจนเลยเรื่องต่อไปมีความสำคัญมากเพราะมันเกี่ยวข้องกับการรักษาโรคครับ ก็ต้องบอกว่า วิทยาศาสตร์เทียมที่มันเกี่ยวข้องกับการรักษาโรคเนี่ยมีเยอะมากๆเยอะแบบเยอะสุดๆนะครับ เอาเป็นว่าถ้าผมจะ list ออกมาเนี่ยมันเยอะจริงๆแต่เอาเด่นๆก็แล้วกันอะไรก็ตามที่มันอ้างว่ากระตุ้นให้มีจักระไหลเวียนร่างกายมีพลังชีวิตมีพลังอะไรสักอย่างที่เป็นพลังลึกลับอะไรพวกนี้ให้ตั้งคำถามไว้ก่อนว่ามีโอกาสสูงที่จะเป็นวิทยาศาสตร์เทียม หรือความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับการดื่มปัสสาวะแล้วจะรักษาโรคอันนี้ก็อย่าไปหาทำนะครับเพราะว่าปัสสาวะเนี่ยบางทีไม่สะอาดบางที สกปรกมีเชื้อมีอะไรไอ้พวกนี้แล้วก็ที่สำคัญไม่ได้มีสรรพคุณในการรักษาโรคที่ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาไม่ได้เจอสรรพคุณอะไรแบบนั้นเลยนะครับแล้วก็การรักษาแบบโฮมิโอพาธีซึ่งเกี่ยวข้องกับการนำ สารพิษหรือสารที่เป็นอันตรายบางอย่างมาเจือจางลงจนกระทั่งแบบแทบจะไม่หลงเหลืออะไรอีกแล้วอะไรแบบนี้นะครับดื่มเข้าไปก็ไม่ต่างอะไรจากการดื่มน้ำเปล่าแล้วก็ พอรู้สึกดีก็อาจจะเกิดจากความบังเอิญหรือเป็นผลจากการคิดไปเองอะไรพวกนี้โฮมิโอพาธีนี่ก็อย่าไปเชื่อนะครับพวกนี้วิทยาศาสตร์เทียมนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการรักษาโรคด้วยพลังลึกลับจากหินพลังลึกลับจากแม่เหล็กของกินแปลกๆคาถาแปลกๆอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวิทยาศาสตร์เทียมกลุ่มที่ผมว่าค่อนข้างน่ากังวลเพราะว่า ผู้ป่วยบางคนเนี่ยที่สามารถที่จะรักษาได้ด้วยการแพทย์ที่เป็นวิทยาศาสตร์จริงๆอยู่เนี่ย อาการยังไม่หนักและเขามีโอกาสหายพวกนี้บางทีไปรักษาด้วยวิธีเหล่านี้แล้วเนี่ยมันสูญเสียเวลาสูญเสียทรัพยากรในการรักษาไปมากทำให้พอโรคมันลุกลามเข้าเนี่ยคราวนี้โอ้โหรักษาไม่ทันก็แย่เลยนะครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับไม้ดาวซิ่งคือไม้ดาวซิ่งเนี่ยมันทำจาก อาจจะทำจากพวกไม้แขวนเสื้อนะครับตัดให้เป็นรูปตัว L ถือไว้2มือแล้วเราก็เดินไปเดินไปเขาก็กล่าวอ้างว่าจิตใจของเราเนี่ยจะทำให้ไม้ดาวซิ่งซึ่งเป็นไม้กายสิทธิ์เนี่ยมันเคลื่อนมาตัดกันหรือส่งสัญญาณอะไรบางอย่างว่าของที่เราหายหรือสมบัติที่เราอยากหาให้เจอถ้ามันมีนะครับหรือว่าน้ำใต้ดินเนี่ยถ้ามันตัดเนี่ยน้ำใต้ดินจะอยู่ตรงนั้นอยู่ที่ว่าใจเราเนี่ยจะนึกรุนแรงแค่ไหนอย่างไรมีความปรารถนาอย่างไรอะไรแบบนี้พวกนี้วิทยาศาสตร์เทียมนะครับซึ่งกรณีที่โด่งดังที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเครื่องมือที่มีชื่อว่า GT 200นะฮะโอ้โหอันนี้ดังมากข้างในเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับไม่ได้มีหลักการทางวิทยาศาสตร์สนับสนุนแล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่ได้ผลอย่างเป็นวิทยาศาสตร์เลยแม้แต่น้อยอันนี้ก็เป็นวิทยาศาสตร์เทียมนะครับต่อไปเป็นความเชื่อที่อันตรายมากเพราะความเชื่อนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ปฏิเสธการรับวัคซีนก็คือความเชื่อที่ว่า วัคซีนเนี่ยเป็นต้นเหตุของโรคออทิซึมนะครับซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยมันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยแล้วก็วัคซีนเนี่ย เขาทดสอบมาแล้วว่ามันมีความปลอดภัยนะฮะแล้วก็มีผลข้างเคียงต่ำแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันช่วยในการป้องกันยับยั้งโรคอะไรต่างๆได้คือมันมีคุณประโยชน์มหาศาลเลยนะครับวัคซีนแต่ว่ากลุ่มความเชื่อวิทยาศาสตร์เทียมตรงนี้เนี่ยก็มาบอกว่าโอ้ฉีดไปเดี๋ยวมีอาการออทิซึมอะไรพวกนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่เกี่ยวกันเลยครับความเชื่อในกลุ่มต่อไปเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องพลังงานลึกลับไม่ว่าจะเป็นความเชื่อว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาส่งพลังงานลึกลับออกมาทำให้เครื่องบินสูญหายบ้างตกบ้างส่งทำให้ระบบนำร่องเครื่องบินสูญหายเป็นเรื่องลึกลับอะไรแบบนี้ไอ้พวกนี้วิทยาศาสตร์เทียมนะครับไม่ใช่เรื่องจริงความเชื่อที่ว่าตัวเลขเนี่ยส่งพลังลึกลับบางอย่างมากระทบกับวิถีชีวิตเรามากระทบทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับต้องเปลี่ยนเลขต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเราอะไรพวกนี้อันเนี้ยไม่ใช่วิทยาศาสตร์นะครับเป็นวิทยาศาสตร์เทียมเช่นกันหรือความเชื่อที่ว่าคำพูดของมนุษย์เราเนี่ยมันมีพลังอำนาจมีความลึกลับบางอย่างส่งผลให้โมเลกุลของน้ำเนี่ยมีการเปลี่ยนรูปร่างผลึกของน้ำมีการเปลี่ยนรูปร่างถ่ายรูปออกมาแล้วโอ้โหพูดหวานๆใส่ผลึกของน้ำน้ำก็มีผลึกสวยงามพูดคำหยาบพูดเสียงรุนแรงใส่ผลึกของน้ำก็มีรูปร่างที่ดูไม่น่าดูอะไรแบบนี้พวกนี้วิทยาศาสตร์เทียมทั้งสิ้นครับต่อไปเป็นวิทยาศาสตร์เทียมที่ขัดกับวิทยาศาสตร์กระแสหลักอย่างชัดเจนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความเชื่อที่ว่าวิวัฒนาการไม่ได้เกิดขึ้นจริงทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยวิวัฒนาการเนี่ยเกิดขึ้นจริงมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับมากมายมหาศาลไม่รู้กี่ชิ้นต่อกี่ชิ้นทั้งหลักฐานทางฟอสซิลจนไปถึง DNA เลยนะครับก็อีกทั้งยังมีหลักฐานเกี่ยวกับการทดลองอีกมากมายนะครับที่ชี้ให้เห็นว่าวิวัฒนาการเนี่ยเกิดขึ้นจริงแล้วก็มีการศึกษามีงานวิจัยต่างๆรองรับเต็มไปหมดนะอีกเรื่องเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์เทียมแล้วก็ขัดกับวิทยาศาสตร์กระแสหลักอย่างมากก็คือ ความเชื่อที่ว่า เครื่องจักรบางอย่างเนี่ยสามารถผลิตพลังงานให้กับเราได้แบบไม่มีขีดจำกัดหรือเป็นนิรันดร์หรือที่เรียกว่าเครื่องจักรนิรันดร์นั่นเองไอ้แบบนี้เนี่ยไม่มีจริงนะครับมันขัดกับกฎฟิสิกส์อย่างชัดเจนมากๆใครที่เรียนวิทยาศาสตร์หรือเรียนฟิสิกส์มาเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าโหเครื่องจักรนิรันดร์เนี่ยเป็นไปไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับสุดท้ายเป็นเรื่องเบาๆนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เทียมที่เกี่ยวข้องกับพวกสัตว์ลึกลับต่างๆไม่ว่าจะเป็น ตัวไดโนเสาร์ล็อกเนสนะฮะที่แบบเป็นไดโนเสาร์ที่มันลึกลับหลงเหลือมาจากยุคดึกดำบรรพ์แล้วก็โอ้โหไปกบดานอยู่ตามที่ต่างๆหรืออะไรแบบนี้แล้วก็มีตัวเยติบ้างละตัวสัตว์ลึกลับอะไรต่างๆพวกนี้นะครับพวกนี้ก็เป็นวิทยาศาสตร์เทียมที่เอาจริงๆมาเขียนเป็นนิยายเอามาเขียนเป็นเรื่องราวเป็นการ์ตูนอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ยอมรับว่ามันสนุกนะครับแต่ว่าสนุกก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าตรงนี้ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่วิทยาศาสตร์แท้ๆมันไม่ได้มีหลักฐานการมีอยู่ของสิ่งเหล่านี้ที่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์อย่างแท้จริงครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับรวมวิทยาศาสตร์เทียมฮะโอ้โหผมนี่ก็เอาซะเหนื่อยเลยจริงๆมันยังมีอีกหลายเรื่องนะครับแล้วก็มี เรื่องเล็กๆน้อยๆจิปาถะไว้ บางเรื่องเนี่ยจริงๆน่าขยับขยายออกมาเป็นตอนพิเศษเป็นอะไรแบบนี้ไอ้เรื่องนี้ไว้เดี๋ยวในอนาคตถัดๆไปนะครับก็กด Subscribe ช่องอาจวรงค์ จันทมาศไว้ก็แล้วกันนะครับมีอะไรผมก็จะนำมาเล่าให้ฟังอย่างเนี้ยเรื่อยๆนะครับเตือนสติเอามาเล่าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะได้ไม่หลงเชื่อกันแล้วก็สุดท้ายนะครับท่านใดสนใจการเล่าเรื่องของผมนะครับอยากฟังที่มาที่ไปอะไรอย่างเงี้ยผมขอแนะนำหนังสือที่ผมเขียนขึ้นมาเล่มหนึ่งเป็นหนังสือชื่อว่าภาษาจักรวาลประวัติย่อของคณิตศาสตร์เล่าที่มาที่ไปของคณิตศาสตร์ในเรื่องต่างๆแบบเข้าใจง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทำไมมุมในวงกลมต้องมี360องศาทำไมเราต้องเรียนวิชาแคลคูลัสแคลคูลัสเนี่ยคืออะไรเรียนไปทำไมอะไรแบบนี้นะครับผมก็เล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆไว้แล้วในหนังสือเล่มนี้นะครับภาษาจักรวาลประวัติย่อของคณิตศาสตร์ท่านใดสนใจสั่งซื้อได้ทาง LINE Shopping ใต้ description ตรงนี้หรือทางร้าน Shopee Lazada ชื่อร้านว่า Great Stuff สั่งกันได้เลยนะครับทุกช่องทางมีส่วนลดให้ด้วยแล้วก็ท่านใดสนใจดาราศาสตร์นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหลุมดำผมก็เขียนเรื่องหลุมดำแบบเข้าใจง่ายๆไว้ด้วยนะครับเป็นเล่มเล็กๆบางๆบางแค่นี้นะครับพกง่ายๆนะครับก็สั่งกันทางช่องทางเหล่านี้ได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ